สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรามาจากเรื่อง
ซีรีส์เรื่องแพ้กุ้งครับ
แพ้กุ้งครับผม อ่า
ผมเจครับรับบทเป็นกุ้งครับ
ผมบิวครับ รับบทเป็นหมอครับ
ผมท็อปครับรับบทเป็นเสือครับ
สวัสดีค่ะแอลค่ะรับบทเป็นน้ำเต้าค่ะ
สวัสดีครับอาร์มรับบทเป็นเพียวครับ
ครับสวัสดีครับกอล์ฟครับรับบทเป็นบิ๊กครับ
เรื่องราวเป็นยังไงเล่าย่อๆให้ฟังหน่อยครับ
อ่าเชิญเลย
ใครทำอะไร อาชีพเป็นนักเรียนหรือเป็นคนทำงาน
อาชีพเนี่ยเป็นเด็กจบใหม่ครับ
เออ
เป็นเด็กจบใหม่
ไปแต่ว่าก็รับสืบทอดร้านหมูกระทะจากเอ่อจากพ่อแม่มาแล้วเป็นหลาน
ครับ
เป็นหลานแล้วก็ก็จะมีผมก็จะมีเรื่องราวกับคนนี้
ครับผม
ซึ่งเป็นหมอเป็นหมอ
ใช่ชื่อหมอชื่อหมอ
อ๋อ โอเค
จริงๆผมเนี่ยเป็นอ่าในเรื่องเนี่ยเป็นอินฟลูเอนเซอร์สายออกกำลังกาย แต่ว่าแบบว่าทางที่บ้านเนี่ยเขาก็อยากจะให้เราเรียนสูงๆอะไรเงี้ยแล้วบังเอิญว่าเราก็ไปชอบเขาอะไรเงี้ยก็จะมีเรื่องราวเกิดขึ้น อืม
นั่นนั่นนุ่นนะฮะเกี่ยวข้องกับเขาไหม
เอ่อก็เกี่ยวข้องนะครับพอดีว่าผมแบบตามจีบเขาจีบเกียว ซึ่งตัวตนผมจริงคือผมเป็นคนแบบค่อนข้างรวยมากๆอะไรอย่างเงี้ยชอบ take care คน feel อุ่นอะไรเงี้ยครับแต่ก็มาอยู่ในคราบแบบแบบ feel แบบ biker ตามจีบเขาอะไรเงี้ยแบบตามห่วงใยเขาอะไรเงี้ยครับโดยที่เขาไม่รู้ว่าผมเป็นคนที่รวยมาก ใช่
ผมก็เป็นน้องของกุ้งครับผมก็อยู่ในร้านเดียวกันทำงานด้วยกันได้
อืมชื่อผล
อีกสามหนึ่งเดียว
คนเดียวนะ
ทำไมฮะ
หนูชื่อเอ้ยหนูรับบทเป็นน้ำเต้าค่ะ ก็จะเป็นสาววายเป็นตัวแทนสาววาย
คอยยิ้มเหรอ
คอยตามดูเป็นหนูเป็นเหมือนกล้องนะคะ คอยตามดูชีวิตคู่ของพวกเขา
เรื่องราวเรื่องราวของความรัก
ใช่ครับผม
ส่วนใหญ่คือเราแพ้แพ้กุ้งเพราะอะไรนะแพ้ใจ
แพ้ใจครับแพ้ใจคนคนนี้
กุ้งกุ้งมีอะไรที่ที่พวกเราต้องแพ้ มีดียังไง
อืม
ความน่ารัก
ก็เป็นคงเป็นคนที่มีเสน่ห์มั้งครับ มีเสน่ห์แบบว่าตอน
คนน่ารัก
ตอนปกติไม่ค่อยพูด แต่ว่าจะพูดตอนเมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แบบมีเสน่ห์
แต่ผมจะบอกว่าชีวิตจริงผมก็แพ้กุ้งอะ
เอ้ย
จริงเรื่องจริง
จริงเหรอ
ใช่เหรอ
ใช่เรื่องจริง
เป็นไงตอนนี้เราถ่ายทำไปถึงไหนแล้วหรือ on on
ตอนนี้ฮะถ่าย fitting ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะมีอัปเดตมาเรื่อยๆนะครับ ว่าจะถ่ายอะไรยังไง รับรองว่าได้ติดตามชมกันแน่นอนครับผม
เราคาดว่าจะจะกำหนด on on air เมื่อไหร่ยังไง
อืมคงประมาณเมษาเมษา
กำหนดกี่ตอน
อืม
ตอน
ทั้งหมด
เห็นมีสิบสอง
ใช่ประมาณสิบสองตอน
ตอนถ้าเกิดจะติดตามจะต้องจะได้ดูที่ที่ไหนอะไรยังไง
ติดตามไอจีนักแสดงได้เลยครับพ่อลงแน่นอนครับผม
ใช่ครับ
แล้วก็เอ่อของของ
อ่า
ไอจีอะไรนะ
ไอจีอ๋อ THAMStudio สิบเก้าใช่ไหมอ่า THAMStudio สิบเก้าครับ แล้วก็ทวิตเตอร์ด้วย
ครับผม
โรงภาพยนตร์หกค่ะเปิดตอนสองทุ่มนะคะประตูเปิดสองทุ่ม
แล้วไงเดี๋ยว จะคอยติดตาม
ได้ครับ
ขายของเลยว่าอยากให้ชวนชักชวนมาดูเรื่องแพ็ค
ใครฟังเรา ให้ใครฟังเราค่ะเดี๋ยวเรา
อ่าไป
ก็
ทำการถ่ายภาพกันค่ะ
แค่เป็น
สองเซต
เรื่องที่ผมมองว่าแบบ
โอเคค่ะ
มันดูแบบซ่อนความน่ารักของทุกคนไว้อยู่
มา เอาละค่ะทุกคนค่ะทุกคนมองไป
ก็เลยอยากให้แบบทุกคนลองแบบมาลองติดตามพวกเราดูนะครับ
ด้านเอ่อ มองไปทางฝั่งตรงข้ามนะคะเวทีนะคะกล้องกล้องนะ
ก็ ยังไงก็ฝากเรื่องแพ้กุ้งด้วยนะครับ
ใช่ครับ
สามสี่ห้านะคะ
ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผม รับรองเลยว่านักแสดงทุกคนเนี่ยอาจะถ่ายทอดอรรถรสแล้วก็การแสดงออกมาให้ทุกคนเนี่ยได้รับชมกันแบบว่าฟินๆกันไปเลยนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
ตามกันได้นะคะ
ฝากช่องทางโซเชียลมีเดียของเราด้วย
ค่ะเดี๋ยว
อ่ะเริ่มจากเจก่อน
ครับผม J Y L E P นะครับ ไอ จี ครับ J เล็กครับผม
ของผมเลยครับบิววรพล underscore นะครับฝากตามนะครับ
ครับของผมครับท็อปแท็บจุดเจเล็กครับ
เก้าพัฒนาหนึ่งเก้า สุดสุดยอดสุดยอดเก้าพัฒนาหนึ่งเก้าค่ะ ปุ๊บพัฒนาหนึ่งเก้าค่ะแม่แม่คะแม่แม่คะปุ๊บพัฒนาหนึ่งเก้าค่ะหนึ่งเก้าค่ะจะได้ยังไง โอเคเดี๋ยวจะชวนพร้อมนะพร้อมนะ
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
หนึ่งสองสามยิ้มค่ะ